แบบ ด้วยโปรแกรม SolidWorks หรือว่า คำสั่งเขียนแบบแผนที่ครับแบบแรกนะเปิดแผ่นงานมา เลือกไปที่ Sheet metal แล้วไปที่ Base Flange นะครับ ก็ให้เลือก เป็น Top Plane คำสั่งแรกเป็น Corner Rectangle นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ ตามแบบที่เราต้องการนะครับตอนนี้ผมกำหนดให้เป็น200 ตอนนี้เป็น100โอเค คลิกต้องโอเคก่อน นะครับ ก็จะได้ลักษณะงานนี้ก็คลิกถูกไปนะครับตอนนี้ค่าความหนาไว้ที่2มิลนะตอนนี้ผมจะไม่แตะ ทีนี้เราก็จะมาใช้คำสั่ง meter flange นะครับคือสร้าง เราคลิกไปตรงเส้นที่เราต้องการสร้าง ปุ๊บ ได้ขึ้นมาแล้วมาที่คำสั่ง line ครับ จะเป็นการพับ ความสูงด้วยลายนะก็คลิกขึ้นไป โอเค ทีนี้เราก็จะมาจัดให้มันมีลักษณะเส้นที่เท่ากัน ไปที่กรุ๊ปหนึ่งปุ๊บกด Ctrl ปุ๊บแล้วไปที่คำสั่งถูขั้วนะเท่ากับได้แล้วเส้นที่หนึ่ง ไปเส้นที่สองครับปุ๊บ ปุ๊บ ก็เหมือนเดิมครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็กำหนดขนาดให้ครับนะนี้ก็ใช้สัก30โอเค นี้ก็ ว่าสัก20ปึ๊บ โอเค นี่ก็จะได้แล้วก็ ติ๊กโอเค นะครับ ทีนี้มันก็จะได้เป็นรอยพับขอบ มาเป็นชั้นๆนะครับเราจะมาดูกันโอเคแฟน ลองหมุนดูโอเคได้แล้วทีนี้ก็ไปติ๊กตรงจุดที่เราต้องการเลยได้เลยนะ ตรงจุดนี้ ก็จะสร้างขึ้นมา ปึ๊บ โอเคแล้วก็เหลือจุดสุดท้ายนะครับไปคลิกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คลิก ปึ๊บ โอเค นี่ครบนะครับแฟนดู ปึ๊บเรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะครับรอสักครู่ อันนี้คือเป็น basic นะครับ เกมอาจจะช้านิดนึงครับรอสักครู่โอเคได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปิดตรงนี้ นะครับเห็นไว้ ทีนี้เราก็มาทำเป็นแผนที่ดูนะครับ
แต่
อันนี้ก็จะได้แบบแผนที่นะครับที่เราต้องการนะครับในคำสั่ง Sheet metal นะได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบขนาดแผ่นคลี่หรือแผ่น ตัวแผ่นที่เราจะตัดนะครับ แล้วก็มีการพับเป็นรูปตามแบบทีนี้เราอยากเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีให้กับ ชิ้นงานก็สามารถทำได้ไปที่ตรงนี้ครับคลิก หนึ่งครั้ง
ดี
หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลือกสีตามที่เราต้องการ นะครับ
ไม่ไหว ไปดีกว่า
เลือกเอาแบบไหนเอ่ยสีอะไรสวยสีน้ำเงินไหมสีเขียว ชอบสีฟ้าถ้าสีฟ้าไปก็คลิกถูกไปโอเค เรียบร้อย ปึ๊บ นี่ก็จะเป็น แบบ การเขียนแบบคลี่ Sheet metal อย่างง่ายเลย โอเคปิดนี้ไปก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณครับ